ก็ฮัลโหลสวัสดีสวีดัสทุกคนด้วยนะครับผม นี่ เกมเดิม มันชื่อว่าถ้าเป็นชื่ออังกฤษนะมันชื่อ MILK CHOCO เป็นไงเป็นไงรอบนี้รู้รอบนี้รู้รอบนี้เก่ง รอบนี้รู้รอบนี้เก่งมันชื่อ MILK CHOCO ไป เงี้ยเป็นไงเป็นไงกระโดดได้ด้วยกระโดดกระโดดรอบนี้ติดกระโดดเนี่ยกระโดดสูงด้วย รอบนี้ติดกระโดดกระโดดสูงซะด้วยไงโดดโดดโดดกระโดดข้ามเลย กระโดดเชือกนะครับกระโดดเชือก เนี่ยใครแข่งกระโดดเชือกมาเจอได้เลยครับแข่งกระโดดเชือก นี่เป็นไงเป็นไงtop form จัด อันนี้ไม่ข้ามอันนี้สูงไป น้องก็สุดสูงไม่ถึงข้ามไม่ได้ นี่เจอเพื่อนเจอเพื่อน นี่เจอเพื่อนดวงจันทร์ดวงจันทร์ เพื่อนซื่อสันเพื่อนซื่อสันใส่ซอส เข้าเกมดีกว่า <laughs> เข้าเกมดีกว่าครับ มาแล้วนะครับตาแรกนะครับผม อันนี้เราเป็นสีขาวนะครับ อันนี้เราเป็นสีขาว จับเลย ให้ยิงของไอ้ท่าหรอ อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ จะยิงเพื่อนตัวเอง เมื่อกี้เห็นนี่ เห็นนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง วันนั้นนี่จะตึงเลยนะครับ วันนี้จะตึงเลยโคตรเก่งเป็นไง ความเป็นไงนะ top form เล่นไงเนี่ย แบบนี้เหรอ แบบนี้จริงๆเราก็เคยเล่น เอ้า ตายเฉยตายเหมือนกัน ไปเกิดใหม่ ชิวๆนะครับชิว ยิงไว้ได้เราต้องยิงไว้ได้ครับ เราต้องยิงพวกของมันด้วย พวกหรือเปล่าวะพวกคืออะไร อ้าว จบแล้ว เสมอ เสมอหรืออะไร อ๋อไม่ใช่ ล้มเหลวทั้งหมดเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ มาแล้วครับตาใหม่นะครับผมอันนี้ตานี้เราไม่เคยเล่นนะครับด่านนี้ เราไม่เคยเล่นนะครับเล่นยังไงเนี่ย เอ้ยมันเล่นไงเนี่ย เอ้าตายเฉย ตายเฉย ตายได้ไง ไม่เคยเล่นวะ มองไม่เห็นอะ เอาตายแล้ว เล่นไม่เกิดเลย เล่นไม่เกิดเลย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เกิดใหม่ <laughs> เดี๋ยวเราก็เกิดใหม่ไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ยนั่นใครนะ ตายแล้วเหรอ เกิดมาก็จะตายแล้วมั้งเนี่ย เกิดมาก็ตายแล้ว ใครวะโอ้ยเก่งยังอะ เก่งยังเราอะ ยังไม่ได้กินน้ำเลยก่อนมาถ่ายโคตรจะเจ็บคอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นไงเป็นไงรอบนี้ก็ได้ เออเอาสิเอาสิเอาสิ เอา เอา <laughs> รอบนี้ตายคู่รอบนี้ตายคู่ เกิดใหม่เกิดใหม่ เอ๊ะแบบแบบแบบเป็นไง เออนี่นี่นี่เอ๊ะเป็นไงล่ะ อันนี้เจ๋ง ชนะไหมชนะนะผมวันนี้ผมชนะตั้งแต่ตาแรกเอ้ยตาแรกๆตาที่สอง เดี๋ยวตาที่สองเราก็ชนะแล้วไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปต่อเลย
2,000 years later.
เรามาตาใหม่แล้วนะครับเรามาตาใหม่แล้ว สีเอ้ยนั่นใครเนี่ยนั่นใครเฮ้ยอันนี้เราให้ไปทำนมเหรอ เอาแล้วทำไมมันไม่ยิงอ่ะ เออกว่าจะยิง วิ่งตามตั้งนาน ไปไหนแล้วล่ะ อ้าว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  ตายเฉย เขาไปปั๊มนมกันตรงไหน ใช่ปั๊มนมป่าวะตายเนี่ย ก็น่าจะใช่ เป็นไงเป็นไงโคตรเจ๋งอะ โคตรเจ๋ง เอาโคตรเจ๋ง ตกลงเขาไปไหนกันนะเพื่อนเพื่อน มันจะเป็น6 นับ 20เลย โอ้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 ตาย เออตกลงมันเก็บยอดคิวเหรอหรือว่ามันเก็บปั๊มนม แต่ว่าถ้าปั๊มนมไปปั๊มตรงไหนอะทำไมเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนไปไหนกัน โดดไม่ขึ้น อ๋อนี่ ตกลงมาขึ้นมาแล้ว เก็บคิวเหรอ แล้วเราเดินไปไหนเนี่ย <laughs> เดินมาหาเขาถึงบ้านแล้วเอาชีวิตมาถวาย เก็บยอดคิวเหรอ ใช่เหรอ เอาดี เป็นไงเป็นไงโคตรเก่งอ่ะโคตรเก่ง เอ้ยใครเนี่ย เป็นไงเป็นไงโคตรเก่งเอา <laughs> เอ้ยอีกสองอีกสองสองอะไรไม่รู้อีกหนึ่งละ คิวใช่ไหมน่าเป็นคิวใช่ไหม ทีมผมต้องชนะนะทีมเราต้องชนะ เออนับคิว โคตรเก่งครับทีมเรามันก็โคตรเก่งอะครับทุกคน ยาวยาวเลยวะเนี่ยยาวเลย ด่านใหม่ๆแล้วนะครับ ไม่เคยเล่นนะครับเอ้ยหอยทากอะไรเนี่ย100/100เจอแต่คนนี้วะมันก็เก่งเหลือเกิน เออชนแม่ง <laughs> ชนแม่งเลย เอาไม่ตายวะ ชนแม่ง เอา <laughs> ใครไม่รู้ ตายคนนี้แหละแฟนแท็ก หอยทากมันยังไงวะหอยทาก อ๋อยิงหอยทากเขาเหรอ หอยทากแบกทิชชู่เหรอ ทิชชู่หรือก็สกอตเทปอะ ยิงแม่งเลยเออเป็นไงเออใช่ใช่ใช่เราต้องยิงหอยทาก เราต้องยิงหอยทากเราต้องยิงหอยทากแต่ว่ามีใครไปกันหอยทากเราไหมเนี่ยไม่มี เอ๊ะเป็นไงเป็นไง โคตรเปลืองกระสุนมากเอาดิ <laughs> ยิงแจ้เลย โอ้ยแล้วหอยทากเราอะไรเนี่ย เป็นไงเป็นไง โหดจัดโหดจัด เราต้องแบ่งทีมนะครับทีมเราครึ่งนึงจะไปดูฝั่งนู้นไปจัดการหอยทากส่วนทีมครึ่งเราก็ จะมาจัดการคนพวกนี้นะครับ อ้าว โอ้ยมันมาด้วยกันนี่หว่าแฟนน้ำแฟนเด็กอะไรเนี่ย เอาเดินได้แล้วนี่วะ ไปแล้วเพื่อนจีราบัตเพื่อนเรา ไม่รู้จัก ไปเร็วพวกเราไปจัดการมันเถอะ มันนอนเงี้ยเลยเอา หาเรื่อง ตายเฉย ช่วยด้วยครับไม่มีใครช่วยผมยิงเลยช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับยิงไม่โดน กิ้งโชว์เลย เอา อีกนิดเดียวเองอ่ะอีกนิดเดียวเอง <laughs> เกือบจะกิ้งโชว์อยู่แล้ว ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งสิ ยิงสิยิงเอา <laughs> เอ้ยมันห่างกันนิดเดียวเองนะเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้ก็อาจจะหยาบคายหน่อย แต่ว่าก็หยาบคายทุกคลิปแล้วแหละ ดูทรงนี้ เอ้ยเขาฮิวตัวเองได้เหรอเนี่ย เอ้ยมันมาเต็มเลยอะไรเนี่ย ชนแม่งให้ครบทุกตัวเลย <laughs> ชนแม่งให้ครบทุกตัว โคตรโหด เอ้ยคะแนนอย่างนี้เดียวเลยเนี่ยโอ้ เราไปคุมกันหน่อยได้ดูท่าเราไม่ค่อยจะมีประโยชน์ ใครยุ่งหอยหน้าผมยิงไส้แตกนะพูดจริงเนี่ยดูปืนผมด้วยหรือ AK นะไส้แตกเนี่ยเนี่ย ลูกจ่าประสิทธิ์ เอ้าชน <laughs> ลูกจ่าประสิทธิ์ โอเคเลยโอเค ชีวิตติดโม แต่บอยได้ตัวใหม่ของผมมาแล้วนะครับผมไม่กลัวนะครับใครหน้าไหน ปาระเบิดอะ ปาติดไงปาแล้วติดไง ระเบิดเสร็จตัวเอง เฮ้ยทำอะไรไม่ได้ผม จริงๆนะครับจริงๆไส้แตกอย่างเงี้ย เป็นไงครับผมจะได้อีกแล้วดิผมจะได้อีกแล้วเราโคตรเก่งเลยว่ะโอ้ <laughs> ต่อยาวๆวันนี้ยาวๆ มันยังไปต่อได้ มาครับมากับตามใหม่ เอ๊ะอันนี้คุ้นๆเหมือนว่าเราจะเล่นด่านนี้เป็นหรือเปล่า ที่มันลงไปแช่น้ำ <laughs> แช่น้ำว่าสัน ยืนตรงไหนเนี่ย ต้องยืนตรงไหนมันถึงจะได้เนี่ยแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มนะครับตรงนั้นเพื่อนผมก็ปั๊มนะครับดูดิปั๊ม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 ใหญ่เลยอะ ลงมามันยิงไส้แตกนะครับลองลงมาเนี่ยลองลงมามันยิงไส้แตกอย่างนี้เลย ลงมาเลยลงมาเลยยิงไส้แตกเออระเบิดใครวะ กองลบ เอา โอ้ยมันยึดแล้วครับมันยึดแล้วครับ จ่าประสิทธิ์ครับมันยึดแล้วลงมาดูแล้วจ่าประสิทธิ์เนี่ยจ่าประสิทธิ์คนนี้ จ่าประสิทธิ์ใส่หมวกนะครับตานี้ ติดก้อนหินครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปช่วยจ่าประสิทธิ์นะตอนนี้จ่าประสิทธิ์กำลังเดือดร้อนนะ ไม่มีใครอยู่ในบ่อน้ำแร่แช่น้ำนมเลยครับ มีแต่ไอตัวเขียวๆเอ้ยมันไม่ใช่สีเขียวเนี่ยมันสีดำ เออเป็นไงเป็นไง เอ้ารักเธอมากไม่รักครับ ผมโดนรักเธอมากชนตายครับ เอ้ยจ่าประสิทธิ์จ่าประสิทธิ์ลงไปดูแล้วจ่าประสิทธิ์อยู่ไหน ใช่จ่าประสิทธิ์ปะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยแต้มมันต่างกันเลยโอ้ยศพจ่าประสิทธิ์ ตาย เฮ้ยตอนนี้เหมือนเราจะแพ้ว่ะ สู้ไม่ได้เลยอะ แพ้จังผู้กอง เมื่อกี้ผู้กองครับ หมวกเขียวแต่เป็นของทีมนู้นเนี่ยทีมเราเป็นจ่าประสิทธิ์แต่ว่าจ่าประสิทธิ์ไปไหน เฮ้ยเขาปั๊มจะเต็มแล้วนี่หว่า จบนะครับปั๊มเต็ม เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสนะเรายังมีโอกาส มาแล้วครับมาด่าใหม่ ด่านอะไรไม่รู้เขาไม่เคยเล่น ผู้กองผู้กองหมวกเขียวนะครับผู้กองจะหมวกเขียว แหม รอบนี้เอาคิว ใช่ไหม ใครมันกระโดดขึ้นมาเนี่ย ผู้กองของเราเอง เป็นไงล่ะเนี่ยจับติดผม ชนแม่งชนแม่ง รักเธอมาก เราจะชนกันอย่างเงี้ยนะ เกิดมาเป็นไงเป็นไง พูดตรงๆเลยว่ายิงไม่โดน มันเดินวนทำไมวะเนี่ย เอ้ยโดนยิงนี่วะ โดนยิงจากตรงไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวว่าแต้มเรานำอยู่นิดนึงแต้มเรานำอยู่นิดนึง สองละสองละ เราคนกลางนี้จะเก่ง ผู้กองกับ จ่าประสิทธิ์เราไปไหนเนี่ย เฮ้ยปลาระเบิดไปไหนเนี่ย <laughs> ปลาไปทั่วเลย ปลาอะไร กะปิปลาร้ากะปิปลาร้า อ๋อ เฮ้ย เอาเห็นนายนะเนี่ย เอาทำไมเราฆ่านายไม่ตายอ่ะเพื่อนๆเราแบกหลังห่างเลยเนี่ย แต่ไม่ได้ฆ่าใครเลย ไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้คนเราผิดพลาดกันได้ ใช่ไหม ผู้กอง ของผม เป็นไงล่ะ จับสิทธิ์ทีมตรงข้าม เยอะ ขึ้นมาทำไมเนี่ย ขึ้นมาก็ยิงใครไม่โดนสักคน ตรงมาไม่ตายเลยโหดโหด มันไม่ยิงวะเนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยเพื่อนผมอีก <laughs> จะขึ้นมายิงเขาเฉยเลย เอา โหบินเล่นสนุกแล้วนะนี่ เฮ้ย ชนะครับผมตานี้ลืมดู ก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับบายครับจุ๊กูจุ๊กูโก้โก้โก้